ก็ไม่รู้ว่าพวกเราได้นั่งสมาธิกันทุกวันหรือเปล่าเนาะจบจากค่ายไปเนี่ยเขาเรียกว่าไปนั่งที่เองนั่งเองที่บ้านเนี่ยอาจจะนั่งยากเนาะเพราะว่าบางทีบรรยากาศบางที่เนี่ยอาจจะไม่เอื้ออำนวยมันอาจจะไม่เหมือนที่ค่ายที่เราจัดเนาะเพราะนั้นเรานั่งสมาธิรวมกันก็อาจจะสร้างบรรยากาศในการนั่งสมาธิได้ดีมากเลยคราวนี้ธรรมะที่พระอาจารย์จะเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยพวกเราอาจจะเห็นนะตามไลน์ที่ทางพี่ๆเขาแชร์ไปหรือตามเพจที่แชร์ไปเนี่ยหัวข้อธรรมะที่หลวงพี่จะเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยที่พระอาจารย์จะเล่าสู่กันฟังเนี่ยหัวข้อมีหัวข้อชื่อว่าทำงานใหญ่ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งคราวนี้พระอาจารย์ก็อยากจะถามว่าเอ๊ะงานใหญ่เนี่ยมันต้องใหญ่ขนาดไหนถึงเรียกว่างานใหญ่ลองคิดดูซิล้างจานงานใหญ่ไหมซักผ้างานใหญ่ไหมกวาดบ้านล่ะงานใหญ่ไหมหรือมีใหญ่ยิ่งกว่านี้เช่นการสอบงานใหญ่ไหมการสร้างบ้านใหญ่ไหมการสร้างตึกใหญ่ไหมการสร้างเครื่องบินใหญ่ไหมหรือว่าการสร้างยานอวกาศใหญ่ไหมนี่ก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดถามว่างานที่มันใหญ่แบบสุดๆเนี่ยมันต้องเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับอะไรมันจะต้องเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตไงใช่ไหมคราวนี้หมายความว่าเมื่อมันมีปัญหาหรือมีงานที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยมันมีระดับที่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นงานใหญ่ระดับชีวิตไอ้ตรงเนี้ยหลวงพี่คิดว่าทุกคนเนี่ยยังไงก็ต้องเจอจะเจอช้าเจอเร็วอ้าวทำไมพระอาจารย์พูดอย่างนั้นก็เพราะว่าไงเอ่ยเพราะว่าคนเราเนี่ยมีการเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมยังไงทุกคนบนโลกใบนี้ก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายอยู่แล้วฉะนั้นงานใหญ่ระดับเนี้ยเราจะรับมืออย่างไรหรือถ้าเกิดเรายังไม่พร้อมที่จะไปนะยังไม่พร้อมที่จะตายเนี่ยแต่บางทีมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราจะทำตัวอย่างไรเพื่อให้มันพ้นจากวิกฤตตรงนั้นให้ได้วันนี้พระอาจารย์ก็มีชาดกอยู่เรื่องหนึ่งจะมาเล่าสู่กันฟังชาดกเรื่องนี้มีชื่อว่าติ๊กตอก มาแล้ววัตกะชาดกวัตกะชาดกเรื่องนี้เป็นยังไงเอ่ยก็ต้องย้อนนะย้อนไปในสมัยพุทธกาลที่แคว้นมคธเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็จะพาหมู่ภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านก็จะไปบิณฑบาตในเมืองแล้วก็มาฉันพอหลังจากฉันเสร็จเนี่ยท่านก็พาหมู่ภิกษุเนี่ยเดินเข้าไปในละแวกป่าแห่งหนึ่งภิกษุก็มีจำนวนเยอะเลยโอ้มากมายมหาศาลเลยแต่ในช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงของฤดูแล้งคือฤดูแล้งนี่ก็แล้งแบบ ใบไม้เนี่ยสีเขียวแทบไม่มีเลยแห้งหมดเลยดินก็แห้งต้นไม้ก็แห้งใบไม้ก็แห้งหญ้าก็แห้งทุกๆอย่างแห้งหมดเลยนะไม่มีความชื้นความชื้นแทบจะน้อยมากแล้วเกิดอะไรขึ้นเลยความแห้งแล้งมาพร้อมกับอะไรเอ่ยแน่นอนความแห้งแล้งก็จะมาพร้อมกับไฟป่าเกิดไฟป่าขึ้นมาในละแวกหมู่ภิกษุนั้นที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านอยู่นี่แหละหมู่ภิกษุที่อยู่รอบนอกเนี่ยเริ่มได้กลิ่นแล้วเอ๊ะกลิ่นควันไฟมันเริ่มฟุ้งกระจายเข้ามาเริ่มเห็นไฟเป็นแสงวับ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 ขึ้นมาแล้วก็เริ่มตกใจแล้วภิกษุปุถุชนทั้งหลายเนี่ยก็ตกใจโอ้แย่แล้วตอนนี้ไฟป่ากำลังมาก็รีบบอกเตือนไปยังเพื่อนๆสาธมิกทุกรูปละแวกนั้นก็ตกใจกันใหญ่เลยทำยังไงดีเนี่ยไฟก็ค่อยลามเข้ามาลามเข้ามาเนี่ยเราลองคิดว่าเราเป็นเราอะเราอยู่ในป่านะแล้วก็เห็นไฟเนี่ยล้อหมดเลยไกลๆกำลังไล่ไหม้เข้ามาไหม้เข้ามาเนี่ยจะตัดสินใจยังไงพระภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนปุถุชนคือยังไม่ได้บรรลุธรรมชั้นอริยเจ้าขั้นใดขั้นหนึ่งนะยังเป็นบุคคลที่กำลังฝึกตนอยู่ท่านก็ตัดสินใจ เราต้องป้องกันก่อนยังไงเอ่ยท่านว่าจะทำแนวไฟแนวกันไฟก็คือไม่ให้มันมีเชื้อไฟที่ไฟจะกินแล้วก็ลามเข้ามาได้ก็เลยคิดว่าจะเผาพวกใบไม้ใบหญ้าแห้งๆเนี่ยที่อยู่บนบริเวณใกล้ๆเนี่ยให้มันหมดก่อนเพื่อที่ไฟป่าจะได้ไม่ลามเข้ามาที่หมู่ภิกษุสงฆ์นะท่านก็คิดอย่างนั้นก็เริ่มกำลังจะดำเนินการเนาะไปเอาหินไฟอ่ะหินไฟที่เวลาเคาะแชะแชะแชะเนี่ยให้มันติดให้มันไหม้ขึ้นมาเนี่ยเคยไหมเอ่ยเหมือนดูแบบรายการที่เอาผจญภัยในป่าอะไรเงี้ยเรียกแชะแชะแชะเอามาจุดให้มันไหม้เนี่ยก็กำลังทำอยู่นะกำลังจะทำอยู่เพื่อที่จะสร้างแนวไฟขึ้นมาแต่ในขณะนั้นเองก็มีภิกษุอีกกลุ่มหนึ่งนะท่านก็มาเตือนสติพวกท่านกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอนี่พวกท่านไม่รู้เหรอว่าเนี่ยท่านเนี่ยมากับใครเนี่ยท่านมากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นผู้ที่เลิศที่สุดในโลกใบนี้แล้วก็เทวโลกเนี้ยไม่มีใครสู้ท่านได้ไม่มีใครเลิศกว่าท่านแล้วก็พยายามเตือนสติพวกท่านเนี่ยลืมไปแล้วเหรอท่านเป็นอย่างเงี้ยเหมือนไงเอ่ยเหมือนกับคนที่เห็นดวงจันทร์ดวงจันทร์ลอยบนท้องฟ้าในสว่างไสวยามค่ำคืนเนี่ยแต่ก็มองไม่เห็นยังไงเอ่ยเหมือนกับคนที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแต่ก็มองไม่เห็นเหมือนกับคนที่ไปยืนอยู่ที่ชายทะเลแต่มองไม่เห็นน้ำทะเลเหมือนกับคนที่ยืนพิงเขาสิเนรุหรือเขาพระสุเมรุเนี่ยแต่ก็มองไม่เห็นเขาพระสุเมรุก็พยายามเตือนสติภิกษุกลุ่มนั้นที่กำลังทำแนวไฟป้องกันไฟป่าแล้วก็ชักชวนกันว่าเราควรจะไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันท่านก็ชักชวนกันไปอย่างนั้นหมู่ภิกษุทั้งกลุ่มใหญ่เลยก็เดินไปในที่พำนับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็กำลังยืนอยู่พร้อมด้วยหมู่ภิกษุจำนวนมากนะไฟก็กำลังลามเข้ามาลามเข้ามาแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์คือไฟเข้ามาในระยะ12 กรีสะหรือ12 กรีสเป็นหน่วยสมัยพุทธกาลเนาะ12 กรีสเท่ากับ1กิโลนะ1กิโล12 กรีสเท่ากับประมาณ1กิโลเนาะไฟลามเข้ามาปุ๊บดับเลยอาการดับคือไม่ค่อยๆมอดนะไม่ได้เหมือนกับว่ามีเชื้อไฟแล้วค่อยๆดับค่อยๆดับนะอารมณ์เหมือนกับว่าเอาคบเพลิงเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำแบบดับปุ๊บเลยควันก็ไม่มีสะเก็ดไฟก็ไม่มีหายไปเลยอยู่ดีก็หายไปตลอดรัศมี1กิโลเนี่ยรอบไปเลยนะหน้า1กิโลหลัง1กิโลเนี่ยไฟป่าหายไปเลยนะภิกษุที่เห็นนี่ก็อัศจรรย์ใจก็บอกโอ้อัศจรรย์ใจยิ่งนะพุทธานุภาพเนี่ยที่มาเห็นด้วยเห็นกับตาเนี่ยก็พรรณนาสรรเสริญเนี่ยบอกขนาดไฟไม่มีชีวิตเนี่ยยังถูกทำให้ดับเหมือนกับคบเพลิงจุ่มในน้ำเลยก็นะสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ยินดังนั้นท่านก็เลยถามหมู่ภิกษุว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ไฟนี้ถูกภูมิประเทศนี้แล้วดับนะถึงภูมิประเทศนี้แล้วดับไป เป็นกำลังของเราในบัดนี้เท่านั้นหาไม่ได้คือเฉพาะพุทธานุภาพในปัจจุบันนี้อย่างเดียวก็หาใช่แบบเฉพาะข้อนี้นะถ้ายังตรัสต่อว่าก็ข้อนี้เป็นกำลังแห่งสัจจะอันมีในก่อนของเราด้วยว่าในประเทศที่นี้ไฟจักไม่ลุกโพลงตลอดกัปนี้แม้ทั้งสิ้นนี้ชื่อว่าปาฏิหาริย์ตั้งอยู่ตลอดกัปก็คือบริเวณที่ท่านอยู่ตอนนี้จะไม่มีไฟป่าตลอดกัปรู้จักกัปไหม ไม่ให้กับข้าวเย็นนี้นะกลับก็คือโลกเสื่อมสลายไปเลยเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายไปเนี่ยตลอดก่อนที่โลกจะแตกเนี่ยบริเวณนี้ไฟป่าจะไม่ไหม้เลยนี่คือสิ่งอัศจรรย์ที่ยังอยู่ตอนนี้ก็ลองไปหาดูเนาะที่อินเดียเนี่ยอยู่ที่ไหนนะหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสอย่างนี้แล้วพระอานนท์ท่านก็เอาผ้ามาปูลาดเป็นอาสนะอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้นั่งณตรงนั้นแล้วก็หมู่ภิกษุทั้งหลายก็ได้ทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้อที่พระองค์ได้นะแสดงในเหตุปัจจุบันเนี้ยพวกข้าพเจ้าเนี่ยได้เห็นแล้วกับตาแต่ข้อในอดีตนะในอดีตที่พระองค์บอกว่าเห็นในอดีตเนี่ยนะยังไม่รู้เห็นในอดีตขออาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเทศเล่าเรื่องนี้ด้วยหมู่ภิกษุก็อาราธนางานเนาะแล้วยังไงเอ่ยท่านก็เลยเริ่มตัดชาดกเรื่องหนึ่งชาดกเรื่องนี้คือพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านได้ไปเกิดเป็นนก ประเภทหนึ่งนกอะไรเนาะนกคุ้มใช่ไหมนกคุ้มรู้จักนกคุ้มไหมตัวจะป้อมๆกลมๆเนาะตัวจะลายๆนกคุ้มเนี่ยแล้วก็รังของนกคุ้มเนี่ยก็จะอยู่ที่พื้นดินเราอาจจะเห็นเนาะปีกจะเล็กๆจะมีรังอยู่ที่พื้นดินก็จะมีไข่พระโพธิสัตว์ไปเกิดเป็นลูกนกคุ้มนะแล้วก็มีพ่อมีแม่เนี่ยแล้วก็ออกไข่มาแค่ฟองเดียวออกไข่มาแค่ฟองเดียวก็คือเป็นนกคุ้มน้อยพระโพธิสัตว์นั่นเองนะแล้วก็เช่นกันที่ป่าแห่งเนี้ยบริเวณเนี้ยในสมัยนั้นก็เกิดเหตุไฟป่าไหม้เหมือนกันไฟก็ลามทั่วเหมือนกันเลยลามเนี่ยสัตว์น้อยใหญ่ที่สัตว์ที่บินได้ก็บินหนีไปสัตว์ที่บินไม่ได้ก็วิ่งวิ่งนะตกใจวิ่งกระเจิงไปทั้งป่าเนี่ยโกลาหลหมดเลยแต่ลูกนกคุ้มน้อยเนี่ยพระโพธิสัตว์เพิ่งเกิดยังบินไม่ได้ปีกก็เล็กขาก็เล็กบินก็ไม่ได้นะต้องอยู่แต่ในรังนี่แหละก็เห็นเหตุการณ์แล้วส่วนพ่อแม่นกคุ้มก็โอ้โหด้วยความรักชีวิตสัญชาตญาณของสัตว์ก็คือต้องเอาตัวรอดอ่ะก็บินหนีไปแล้วหลบไปแล้วแล้วทำยังไงบริเวณนั้นก็เหลือเพียงแค่นกคุ้มแค่ตัวเดียวผจญเพลิงอยู่นะไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือได้เลยไฟก็ลามเข้ามาลามเข้ามาแล้วทำยังไงล่ะด้วยความเป็นพระโพธิสัตว์สั่งสมบุญบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วนฉะนั้นวิธีการเอาตัวรอดของท่านเนี่ยย่อมไม่ธรรมดาท่านแทนที่จะตกใจกระตกกระตากร้องโวยวายสติแตกอะไรต่างๆเนี่ยท่านกลับสงบนิ่งนิ่งเห็นไหมเริ่มเหมือนกับชื่อเรื่องที่พระอาจารย์บอกไปแล้วเนาะนิ่งก่อนแล้วไงเอ่ยนึกถึงอย่างนี้ท่านคิดในใจว่าชื่อว่าคุณแห่งศีลย่อมมีอยู่ในโลกนี้ชื่อว่าคุณแห่งสัจจะก็ย่อมมีอยู่ในอดีตกาลชื่อว่าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าทั้งหลายผู้ทรงบำเพ็ญบารมีทั้งหลายประทับนั่งที่พื้นต้นโพได้ตรัสรู้พร้อมยิ่งแล้วทรงเพียบพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณสนะทรงประกอบด้วยสัจจะความเอ็นดูความกรุณาและขันติย่อมมีอยู่และคุณของพระธรรมทั้งหลายที่พระสัพพัญญูพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นทรงรู้แจ้งแล้วย่อมมีอยู่ ก็ความสัตย์อย่างหนึ่งย่อมมีอยู่ในเราแท้สภาวะธรรมอย่างหนึ่งย่อมมีปรากฏอยู่นี่ภาษาในพระไตรปิฎกเนาะคือพระอาจารย์พยายามจะเอาในพระไตรปิฎกมาให้ดูก่อนบางทีเราอาจจะเอ๊ะฟังเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจคือสรุปว่าท่านแทนที่จะนึกถึงความตายที่ก็ตกแบบนึกถึงว่าไม่รอดแล้วอะไรเงี้ยท่านกลับเอาความคิดที่ยังมีอยู่นะตอนนั้นเนี่ยนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์มีถ้วนนึกถึงศีลที่มีอยู่ศีลนะเรื่องของศีลเรื่องของสัจจะที่มีอยู่คือนึกถึงพระรัตนตรัยนั่นเองแล้วไงพอท่านนึกในใจอย่างนี้เสร็จนกคุ้มน้อยพระโพธิสัตว์ก็พูดออกมาว่าคุณแห่งศีลมีอยู่ในโลกความสัตย์ความสะอาดและความเอ็นดูมีอยู่ในโลกความด้วยความสัตย์นั้นข้าพเจ้าจักทำสัตย์กิริยาอันยอดเยี่ยมข้าพเจ้าพิจารณากำลังแห่งธรรมระลึกถึงพระชินเจ้าทั้งหลายในปางก่อนอาศัยกำลังสัจจะขอ ทำสัจจกิริยาพูดมาอย่างนี้แล้วไงเอ่ยนกคุ้มน้อยก็นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์มีถ้วนนึกถึงพระธรรมนะนึกถึงสิ่งที่เป็นพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งอย่างอื่นพึ่งไม่ได้แล้วแล้วก็นี่ท่านก็ว่าอย่างนี้ต่อท่านก็ตั้งเลยว่าเพิ่งเกิดมาเนี่ยสัจจะอื่นยังไม่มีเลยยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยคือจะอ้างสัจจะอะไรต่างๆที่เป็นความจริงเนี่ยท่านก็เลยอ้างในสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ท่านก็พูดว่าปีกของเรามีอยู่แต่ก็บินไม่ได้เท้าทั้งสองของเรามีอยู่แต่ก็เดินไม่ได้มารดาและบิดาของเราออกไปหาอาหารดูก่อนไฟท่านจงถอยกลับไปเสียนกคุ้มน้อยโพธิสัตว์พูดอย่างนั้นเนาะปีกมีปีกไหมมีบินได้ไหมบินไม่ได้เป็นสัจจะไหมเป็นมีขาไหมมีเดินได้ไหมเดินไม่ได้เป็นสัจจะไหมเป็นมีพ่อมีแม่ไหมมีพ่อแม่ไม่อยู่ใช่ไหมเป็นสัจจะไหมเป็นทั้งหมดทั้งปวงที่ท่านอ้างเป็นสัจจะหมดรวมกับพุทธานุภาพที่ท่านนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับองค์ไม่ถ้วนนึกถึงพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้นะทำการตรัสสอนนึกทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยแล้วก็อ้างสัจจะที่ตัวของนกคุ้มน้อยนี่มีอยู่เหตุอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นไฟในระยะ16 กรีสกริสะนะ1กิโลดับไปเลยดับไปเลยแล้วก็ดับมาตั้งแต่สมัยชาตินะมาถึงชาติปัจจุบันแล้วก็จะยาวนะไปอีกตลอดจนสิ้นกัปคือจนกว่าโลกจะแตกเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้จะไม่มีไฟไหม้เลยนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุอัศจรรย์นะนิทานชาดกเรื่องนี้ก็จบท่านก็มาเกิดเป็นลูกนกคุ้มก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อนกแม่นกก็เป็นพุทธบิดาพุทธมารดาจากตรงนี้มันก็จะมีข้อคิดอยู่หลายอย่างแต่ที่ให้ตรงกับหัวข้อเรื่องที่พระอาจารย์ได้พูดไปก็คือทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งงานใหญ่ที่สุดคืองานในระดับชีวิตในการเอาชีวิตรอดเนี่ยแต่จะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยก็เรียกว่าจะต้องสั่งสมบารมีมานะภพนับชาติไม่ถ้วนยังไงเอ่ยถ้าเราเป็นเราเกิดมาเรานึกเราเกิดมาเป็นเด็กทารกเราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าเลยได้ไหมมันก็เกินวิสัยของคนทั่วไปใช่ไหมแต่ว่าพอเนี่ยท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านสั่งสมสิ่งนี้มานะภพนับชาติไม่ถ้วนมันไม่ใช่เรื่องอภินิหารมันเป็นเรื่องของการสั่งสมเหตุกับผลมาเรื่อยๆจนกระทั่งท่านมีความพร้อมแม้ว่าจะไปเกิดเป็นอัตภาพของสัตว์เดรัจฉานแต่ท่านก็มีปัญญาที่สูงส่งกว่าสัตว์ทั่วไปแล้วบางทีอาจจะมีปัญญาที่สูงส่งกว่ามนุษย์และหลายคนอีกด้วยซ้ำทำให้ท่านสามารถที่จะคิดหาวิธีการแก้อย่างนั้นได้แต่ในเบื้องต้นคือท่านตั้งหลักด้วยความนิ่งก่อนคือให้มีสติก่อนเกิดอะไรขึ้นมาต่างๆเนี่ยไม่ว่าเหตุการณ์ที่มันจะสำคัญกับคนที่เรารักหรือเหตุการณ์ที่มันสำคัญกับตัวของเราเองมันเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเรานิ่งก่อนใช้สติและสิ่งหนึ่งถ้าเกิดเราจะคิดในเรื่องต่อไปเราต้องคิดในสิ่งที่มันเกิดบุญขึ้นมาคือเราต้องนึกถึงพระรัตนตรัยเพราะพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายนึกถึงบุญของเราที่เราสั่งสมมานี่เป็นการคิดเริ่มต้นที่ทำให้ใจเรานิ่งยิ่งขึ้นพอหลังจากนี้เสร็จความคิดต่อจากนี้ในวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะเริ่มมีแนวทางในการแก้ไขเข้ามาเรื่อยๆนะพระอาจารย์ก็จะเอาตรงนี้มาฝากเราแล้วอย่างที่ว่าคงจะได้หลักในการดำเนินชีวิตไปนะไม่ใช่ว่านะเกิดโรคภัยไข้เจ็บกับเราขึ้นมากับพ่อแม่เรากับคนที่เรารักต่างๆแล้วเราก็มีแต่ความทุกข์ความสับสนความกังวลความวุ่นวายจนกระทั่งเราไม่คิดว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขแต่วิธีการแก้ไขมันมีอยู่ขอเพียงแค่เราเริ่มต้นอย่างถูกวิธีนึกถึงพระรัตนตรัยนึกถึงบุญบารมีที่เราสั่งสมขึ้นมา ความดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสิ่งที่มันจะทำให้เราแก้ไขวิกฤตต่างๆในชีวิตเนี่ยมันก็จะค่อยๆเผยออกมาให้เราได้ทำตามนั้นเองนะอย่าไปกังวลจนเกินไปอย่าไปตกใจจนเกินไปนิ่งไว้ก่อนเริ่มต้นที่นิ่งก่อนแล้วจะแก้ไขได้งานเล็กงานใหญ่งานระดับชีวิตของเราทำได้สำเร็จแน่นอนก็ขอเจริญพรนะ